สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพี่แป้งชมจะพาไปแต่งตัวฟรี0 Robux บอกเลยนะว่าทุกชิ้นไม่เสียตังค์สักบาท และทุกชิ้นที่พี่แป้งเอามาเนี่ย พี่แป้งสอนหมดทุกชิ้นแล้วนะคะ ไปย้อนดูได้เลย แต่งตัววันนี้นะคะจะมีทั้งหมด 2 แบบนะคะ2ชุด 2 สไตล์นะคะ จะเป็นชาย
Okay.
1 หญิง 1 นะคะ เราไปดูกันเลย เราไปดูชุดแรกกันเลยดีกว่า เป็นชุดผู้ชายนะคะ บอกเลยว่าชุดนี้มีสีสันสวยงาม เราไม่ได้มาโทนดำกันอีกแล้วนะน้องๆ เรามาในชุดที่แบบเป็นสีลงสีเหลือง มีสีสันกับเขาบ้าง หน้าตานะคะ พี่แป้งก็ได้สอนรับไปแล้วเรียบร้อยเมื่อเช้านี้นะ ได้ทั้งอวตารเลย ครบเซ็ตสวยสุดปังนะ ไม่ว่าจะเป็นหมวกกับเสื้อข้างนอกนะคะ พี่แป้งได้สอนรับเรียบร้อยแล้วนะน้องๆ ส่วนตุ๊กตาที่ห้อยอยู่นะคะ พี่แป้งก็สอนรับไปแล้ว ชุดดิสโก้นะคะ ที่เป็นข้างในกับกางเกงพี่แป้งก็เพิ่งสอนไปนะ เมื่อวานนี้นี่เองนะคะน้องๆ ที่พลาดไม่ได้เลยก็คือข้างหลังที่เป็นรูปเปลวไฟว้าว
Okay.
บอกเลยว่ามันเท่มาก ชุดนี้น้องๆต้องไปแต่งตามพี่แป้งแล้วแหละ เราไปดูชุดผู้หญิงกันเลยดีกว่าว่าจะเป็นยังไง ไปดูกันเลยค่ะ ว้าวว้าวว้าวชุดนี้พี่แป้งนำเสนอมากเลย คุมโทนกันสีแดงชมพูนะ บอกเลยว่าถูกใจน้องๆผู้หญิงแน่นอนนะ ที่ขาดไม่ได้เลยก็จะเป็นแตงโมที่มีเอฟเฟกต์พี่แป้งสอนรับไปแล้วเรียบร้อยนะคะ หมดเขตวันที่ 25 นี้นะ เสื้อข้างนอกนะคะ พี่แป้งก็สอนรับเรียบร้อยมาจาก map ทอมมี่เพย์ส่วนกระเป๋าที่เป็นรูปน้ำหอมนะคะ มาจาก map จีวงชีโอ้โหกางเกงสีชมพูพร้อมรองเท้าก็มาจาก map ทอมมี่เพย์เช่นกันนะคะ กระเป๋าข้างหน้าก็รับง่ายๆ มาเหมือนกันเลยจาก map ทอมมี่เพลย์หน้าตานะคะ พี่แป้งก็สอนรับไปแล้วนะ ฟรีนะคะ ผมทรงนี้ก็ฟรี ส่วนที่คาดผมนะคะ น้องๆบอกเลยว่าเพิ่มความอลังการให้กับชุดนี้มากๆ น้องๆต้องแต่งตามพี่แป้งแล้วแหละ สวยขนาดนี้บอกเลย เป็นยังไงบ้างคะกับคลิปนี้ หากน้องๆชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจพี่แป้งด้วยนะคะ หากน้องๆนะชอบที่พี่แป้งมาแต่งตัวศูนย์ Robux แบบนี้นะคะ คอมเมนต์กันเข้ามาเยอะๆเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ พี่แป้งลงคลิปนะคะ
Okay.
แต่งตัวศูนย์ Robux ทุกวันอาทิตย์5โมงเย็นนะคะ เจอกันอาทิตย์หน้าค่ะ บ๊ายบาย